เฮ้ยมีตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
Watch out!
ใช่มันลงถึงก้อนเราด้วย วิ่งขวาไม่ได้เลย
เอ้ามันไม่ใช่กระจกเหรอเนี่ยลงมาได้ไงเนี่ย นึกว่ากระจก ใส่จัด ปืนพลุ
ไม่แฟร์
ยิงได้เลย
ยิง
เรียกเท้าก่อน
หน้าพี่ตัวหนึ่ง ปะนี่
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
3,000เดือนจากหวานใจเหลือเชื่อนะ
ปะหน้าพี่ เงียบไปแล้ววะ
เอาไปเอาไป เอามัน
ชั้นสอง บันได มีตัว หนึ่งอยู่บ้านหลัง
Head toward this point.
เอ้ยขวา
ขยับแล้ว
Watch out!
ช่วยผมมาร์กเลย เดินหนีแล้ว ถอดปืนวิ่ง
ไม่ทันนะตัวนี้
นอนมีอีกตัว
ขวาอีกตัวหนึ่ง
หลังคาหลังคา นอนอยู่บนหลังคา ขึ้นไปไงอะ
ขึ้นจากสามชั้น น็อก
มาลงสี่ตัวเต็มปะ
เฮ้ย บ้านหน้าพี่
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
บ้านนี้
ตัวฉันได้ปะ
เยี่ยมมา
ไปอยู่ไปอยู่
อยู่บนบ้านห้องเล็ก
ผมดักโดดผมดักโดดไป พี่ขึ้นไป
มา
โทนี่ด้วย
เย็ดเค TonyK ว่ะเพื่อน TonyK ว่ะ
หมุนหมดอะผมก็หมุนคนดูก็หมุนอะ แต่ว่าเมนยังได้อยู่นะ
ทางนั้นน่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตป่ะ
ใช่เหรอเน็ตบางแคมอาจจะดี
ถ้างั้นน่าจะเป็นที่เน็ตบ้านแคม
เออนะ
เฮ้ย
เชี่ย
วิหลัง
อุ้ยวัดสุด
เธอดึงดิเธอดึงดิ
รอก่อนรอปีศาจได้รู้ก่อน ค้างบ่อยมาก พี่เบียร์บ่อยปะของพี่อะ
ของพี่ไม่เป็น
เหรอ
เน็ตพี่เสถียรตอนนี้ ลุกยังล่ะไปดิ
แคมไม่เน็ตแคมไม่ดีเหรอวะ ปกติไม่เคยนะ
น่าจะเป็นที่เน็ตครับ เราตีจากขวานะ
ปกติก็ไม่ดีอยู่แล้ว
ไป เดี๋ยว
อ้าว
ให้มันโดนหลังยิง
Marked a location.
เฮ้ย
มันขวาด้วย ระเบียง ระเบียงมาจากกู ขับมาแล้วโทนี่ซ้ายเนาะ บอกแล้ว ที่หน้า
ได้ได้
ระเบียง2 เมตร ไปปะ
ไปไปไป
มิซาเลสโก
เออก็ไม่เห็น เกิดอะไร
เห็น2ตัว นะ
I'm out. Need ammo.
go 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 go
ไม่เห็นภาคเลยแล้วงี้ไง
รถมันมีปะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเหมือนโกดังมี
เดี๋ยวกูเสิร์ฟ
ไม่มีวะ
เดี๋ยวกูเสิร์ฟ
ไปเอ
เพื่อนดูเอา
พี่แทงฮะ
ก็เห็นภาพ
รีเฟกวัยรุ่นอะ
พี่แบบ
ลองหนึ่ง
เอ้ากูตั้งโล่แล้วทำไมกูน็อกวะเนี่ยชุบได้ชุบได้
ที่หนึ่ง
พี่นั่นช่วยไม่ได้
เธอชุบได้นะ ทำไมเขาตั้งโล่แล้วเขาโดนน็อกวะ เธอรออะไรนับ3 แม็กอะ
เข้าปอเนี่ย เฮ้ยเข้า
เกิดจะตายทั้งหมดแล้วพี่ของเรา
อ๋อ ห้องเล็กพอ เอ้า มาดิ
โอเค
ก็พี่ไม่ตามผมพี่ไปผิดเลน
เดินสุดละ ดาฟ้าตัว
ตามเลยตายเลย
พี่เนยดักดักฟ้าให้
สวยครับ รอนะอย่าเน็ตใส่ผมนะ
เน็ตไปแล้ว เอาตาย โอ้เน็ตกันเหมือนกันนี่หว่า
เฮ้ย
โอ้ยข้างบน
โหมีแต่คนจ้องจะยิงเราอะ
พลิก
ดูผมสวนหน่อย
เอาโอ้โห โคตรโหดเลยว่ะ
ถามจริงเหรอวะนึกว่าน็อก
โอ้โห ยิงโดนไปได้ไงวะ ถามจริง
คนแรก
นี่มันติ๊กสารชัด
Watch out!
เดี๋ยวกี่ตัวตรงนี้เนาะ
ตัวเดียว
กลางกันนะเฮ้ย
ไม่ขึ้นมาเอาเลยนะ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
ต้นไม้
Watch out!
อยู่ไหนวะ
มาดิ เดี๋ยว ร่วงไปดิ
โอ้โห แล้วตอนนี้เทสลามันจะไม่ได้ประกอบเหรอ ประกอบเทสลาขับปะ มีคนด้วย
เอ้ยหมี มาดิก็เดินออกมาดิ อย่าซ่าถ้าไม่ใช่โซดา
ข้างบน
TonyK ได้กล่าวไว้อะ ผมไม่ได้มีทางเข้าเลยเหรอ
มันล็อกหมดเลยวะ เออมีอ่ะ
มันอ๋อโหมันดักมันดักมันดักผมว่าเหลี่ยมเทแล้วแต่เขา
มันทำรถอยู่ไง
น็อกลูกเนี้ย คัดมาจากนิวซีแลนด์ ผมรีเฟกเทพเจ้าเลย
ตัวขวา
ข้างในตัวหนึ่งทางขวา
ไอ้เหี้ย เกม
เป็นตัวข้างหน้าตัวหนึ่ง หน้าพี่ ขวาเจอ มันประกอบรถอยู่พอดีเว้ย
แล้วมันมีรถถังด้วย
แล้วเราก็จะได้
Watch out!
ดรอป
เออ
อยู่ไหนวะมันยิงยูซี่ตรงไหนตัวนี้เมื่อกี้นะ
งูเห่างูเห่า ไม่ฟังคออีกแล้วนะ
รักสื่อ
เต็มเลยพี่เบียร์เอ้าผมมาชนยังไม่รู้ตัวเลย
อืม
เฮ้ยเพื่อนมาขับอันนี้มา หายไปไหนกันเนี่ยมีแค่สองคนเองเหรอ เทสลามาเหยียบยังไม่รู้ตัวเลย
เก็บแรงหอจากสไนสตรีมกลับมาดิ
ใครอ่ะ
อลิสเอ็ก
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
พี่กำลังวนปะ ขับออกมาได้ปะ
ผมขับ นี่
เหี้ย It's me, me
ตรงไหนมีคนอ่ะ
นะพี่
เออใคร หมด
อุ้ยมีควาย
ผมเอง
โอ้ตัวนี้ตรงนั้นอันหนึ่งนะ หน้าพี่อีกตัวหนึ่ง
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
เธอยิงซ้ายฟรีเธอออกซ้ายยิงฟรี
หลังต้นไม้
ออกซ้ายยิงฟรี ตรงต้นไม้ ฉีกซ้ายยิงฟรี สวย
จะได้เปิด
ชุบก็ได้ซ้ำมันกัน
มัน ใครดีใครได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยใครเขายิงรถเหรอบนเขาบนเขา
ทำไมรถเราเป็นอย่างนี้เนี่ย
ผมไม่จะพาไปตายนะ
เห็นแล้วเดี๋ยวพี่เหินไปเลยนะโทนี่
ตายหรือเปล่า
ยิงใครไม่ยิงยิงผิดคนแล้ว
บืน
เสือมันนี่เสือมัน
เนินหนึ่งเห็นตัวหนึ่งแล้วโทนี่ APP น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไถ
ซ้าย
ขึ้นรถเร็ว
ไถ
กูลงรถไม่ได้
หมดทีนะ
ประมาณดิ ตัวนึง เอ้า
เจ็บมากบ้านนั้นน่ะ
แล้วเขาไปอยู่ด้วยกันได้ไงวะ
นั่นดิ
เม็ดเดียวเจ็บมาก
เจ็บมาก
ไม่ไหนละ
งง
เจ็บมากเจ็บมาก
ไม่ไหนละไม่ไหนละ
เหลือตัวนึงนะตีข้างล่างว่ะตัวนี้
ๆเดอะเซอร์
ที่มันยิงเราเมื่อกี้นะ โอ้ยไปไหนเนี่ย อยู่ไหนกันเนาะแฟนนะ
ไม่ต้องกลับคืนมา
พี่รักทำไม
ถ้ามีก็ตายแล้วผมลากขนาดเนี้ย
เบิร์
เล่นแบบนี้ให้
บัน บันบัน
บนเขาวะเนี่ย
จะเล่นฟาร์มมึงไม่เล่นสองถังวะ
เบิร์น เบิร์นเบิร์น อ้าว
ฮะ เอกจ้า
เอ้าเม็ดเดียว
โอ้โห โอ้โห
โอ้นัดสุดท้ายพอดีแล้วนะผมอะเมื่อกี้
ผมดูพี่ไม่ค้างดูโทนี่ค้างบ่อยมากแนะนำมาดูเพจผมครับ
เฮ้ยใจเย็น
ไม่หมายถึงมาดูเพจพี่แล้วก็ฟังเองเล่น ได้เหมือนกัน เกมคุณภาพครับตอนนี้กินไก่กดไลค์ให้เลย